อ่าละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DemuttiO กันอีกครั้ง ในวันนี้นะครับเราจะกลับมารีวิวฟิกเกอร์ Monster Hunter ฐานใหญ่ อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับ โดยในตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผมรักมากๆ แล้วก็หายากสุดๆไปเลยนะครับ กับหนึ่งใน Brute Wyvern ที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นที่นิยมสำหรับ hunter มากที่สุดเลยนะครับ กับเจ้า GLAVENUS หางดาบนั่นเองนะครับ ความสวยงามความสมจริงของมันจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยครับ โดยมาเริ่มที่หน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ ผมต้องบอกว่ากล่องของ GLAVENUS เนี่ยเป็นกล่องที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กระทัดรัดกำลังดี โดยที่หน้ากล่องนั้นจะระบุเลยนะครับ ว่าจะมีตา Capcom ที่เราเห็นได้อยู่แล้ว ชื่อของน้องที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนั้นก็คือดีโนวาลโดนะครับผม ส่วนกล่องนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่น reprint แล้วจึงจะมีคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่า reprint อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่สั่งมาแล้วได้รุ่น reprint เนี่ยก็จะมีตัวหนังสือสีแดงกำกับอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ก็ด้านหน้าจะประมาณนี้ต่อมาที่ด้านข้างนะครับก็เช็คเช่นเดียวกันก็จะมีในชื่อของ Dino Valdo แล้วก็เป็นภาพ close up ของน้องในด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นกล่องของ Dino Valdo ที่เป็น close up ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะเหมือนเช่นกับ Fatalis นะครับผมนั่นก็คือการระบุเนื้องานว่าละเอียดขนาดไหนผ่านรูปภาพด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็จะระบุว่าของเล่นพวกนี้ไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กนั่นเองครับ กล่องโดยรวมก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผม ก็จะแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าดีโนวาลโดหรือ GLAVENUS นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่น้องเนี่ยไม่ได้เป็น Flying Wyvern หรือไม่ได้เป็นมังกรที่มีปีกขนาดใหญ่ เลยทำให้น้องไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเก็บหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการเก็บมากนักนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยจริงๆ แล้วก็ไม่ได้กินพื้นที่มากนะครับผม โดยต้องบอกเลยว่าเนื้องานเนี่ยละเอียดมากๆ ตั้งแต่หางไปจนถึงตัวเลยนะครับ ละเอียดสุดๆ ต้องบอกว่าเก็บงานได้เนียบมากสำหรับ Capcom งานนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็น masterpiece เลยทีเดียวสำหรับ GLAVENUS ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีสี Limited หรือเป็นร่าง Limited Edition อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ โดยสำหรับร่างปกติเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้ แต่ในร่าง Limited นะครับจะมีการไล่เฉดสีที่มากขึ้นจะเป็นร่างตอนที่มันโกรธและรับดาบแล้วนั่นเอง โดยบริเวณหางนะครับจะมีสีส้ม แล้วก็แง่งต่างๆบริเวณตัวไปถึงหัวเนี่ยจะมีสีแดงที่มากขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมแอบชอบร่างปกติมากกว่าเพราะการไล่เฉดสีในร่างที่มันเป็น limited เนี่ยจะค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่าเลอะเทอะไปหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยสมจริงด้วยนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนหรือร่างอะไรนั่นเองนะครับ แต่ถ้าให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือส่วนใหญ่แล้วบางคนเวลาเขาซื้อขายกันนะครับร่าง limited เนี่ยจะค่อนข้างที่มีราคาสูงกว่า ฉะนั้นใครที่สนใจแบบนั้นก็ลองดูได้นะครับ โดยมาเริ่มกันที่ส่วนหัวกันก่อนเลย ด้วยหนามแหลมๆบริเวณเขาแล้วก็คอนะครับ ก็บอกเลยว่าสมจริงมากๆ ราวกับหน้าของกลาวินัสนี่หลุดออกมาจากเกมเลยนะครับ แล้วก็ถัดออกมาในส่วนตัวจะเป็นการไล่ shading ต่อจากหัวเลยนะครับ นั่นก็คือสีแดงสลับดำซึ่งเป็นสี metallic นะครับทำให้ตัวของกลาวินัสตัวนี้เนี่ยมีความสมจริงแล้วก็มีมิติในการมองที่หลากหลายมากๆเลยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังแล้วก็อาจจะขอตินิดนึงเลยนะครับ นั่นก็คือแง่งหนามแหลมๆพวกนี้มันคมมากแล้วก็มีเยอะมากนะครับ เลยทำให้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะจับลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ถัดออกมาในส่วนหางซึ่งเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเจ้ากลาวินัสนะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาไล่สีได้ดีมากๆ ด้วยการใช้สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีเทา metallic นะครับทำให้หางของมันที่ไล่ออกมาเนี่ยดูมีมิติมากๆ แล้วก็สามารถมองได้หลายสีในหลายมุมมองด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อเจ้าตัวนี้ไปได้เนี่ยก็แนะนำให้ลองมองในหลาย ๆ มุมนะครับ หางมันจะออกมาในสีที่แตกต่างกัน แล้วก็สวยงามมากๆ รวมไปถึงนะครับรอยขรุขระตามหางหรือว่ารอยบากตามหางที่ทำให้หางมันดูสมจริง แล้วก็เหมือนกับเจ้าตัวกลาวินัสเนี่ยออกมาโลดแล่นจริงๆเนี่ยก็ต้องถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็ถัดมาในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนฐานหินนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยข้อดีว่าอย่างที่บอกไปนะครับด้วยขนาดตัวที่มันไม่ได้ใหญ่เนี่ยเลยทำให้ฐานที่มันทำออกมานั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับ สอดคล้องกับตัวของกลาวินัสพอดีแล้วก็รับน้ำหนักมันได้ดีมากๆเลยติอย่างเดียวที่ว่าตรงแง่งที่มันเป็นฐานรับหางของมันอาจจะดูไม่สมจริงไปนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้แล้วก็ยอมรับได้นะครับผม ส่วนในราคานะครับผมได้กลาวินัสตัวนี้ในราคา pre มาที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมใครที่สนใจอยาก pre หรืออยากหาดูเนี่ยก็ลองหาดูได้เลยนะครับผม แต่ว่าในตอนนี้ผมอาจจะรู้สึกว่างานมันจะหายากนิดนึงเพราะว่างานมันเก่าแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้พบกันในการรีวิว Monster Hunter ฐานใหญ่ครั้งหน้านะครับ ว่าจะเป็นของตัวอะไร วันนี้DemuttiOขอลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ